ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบึงกาฬสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ที่ถนนบึงกาฬบึงสวรรค์ ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ บริหารงานโดยนายมงคลพลาลีผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบึงกาฬ โดยมีบุคลากรห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ หนึ่ง นางบุญรัตน์สุขโสม ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการ สอง นายไพบูลย์วรรัตน์คุณานนท์ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬทำหนังสือราชการประชาสัมพันธ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆของห้องสมุดไปยังหน่วยงานของรัฐโรงเรียนองค์กรปกครองท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬและประชาสัมพันธ์ผ่านทางออนไลน์ทั้ง Facebook ไลน์ Instagram และระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ องค์ประกอบที่ สอง พื้นที่ในการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ พื้นที่ในการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่มีดังนี้ หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษากิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทยกิจกรรมสร้างสื่อส่งเสริมการอ่าน สอง ตลาดต้องชมริมโขงบึงกาฬจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สาม บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบลออกหมุนเวียนสื่อหนังสือให้บริการตามจุดที่ได้วางแผนและดำเนินการดังนี้ศาลาอเนกประสงค์หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬสำนักงานที่ดินจังหวัดบึงกาฬที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬและตามร้านค้าร้านเสริมสวยในตัวเขตเมืองบึงกาฬ สี่ ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล ห้า ในพื้นที่บ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบสอง ตำบล หก ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองตะไก้และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาแวง ก่อนออกจัดกิจกรรมทุกครั้งก็จะมีการสำรวจพื้นที่มีการประสานงานกับคุณครูกศน.ตำบลและเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ที่เราจะออกไปจัดกิจกรรมมีการจัดประชุมคณะทำงานและทำแผนเพื่อกำหนดพื้นที่ให้บริการ องค์ประกอบที่ สาม การให้บริการและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้
ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬมีการสำรวจความต้องการสื่อหนังสือของกลุ่มเป้าหมายผ่าน Google Form จัดทำแผนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านประจำปี การให้บริการสืบค้นความรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย ทันสมัย โดยใช้เว็บไซต์ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ลงทะเบียนหนังสือและสมาชิกห้องสมุด การนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความถูกต้องสะดวกรวดเร็ว และสามารถยืมคืนหนังสือได้เองเพียงสแกน คิว อาร์ Code นอกจากนี้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬก็จะมีบริการหนังสือตามมุมต่างๆ ดังนี้ มุมเฉลิมพระเกียรติ มุมบริการยืมคืน มุมบริการอินเทอร์เน็ต มุมหนังสืออ้างอิง มุมหนังสือนวนิยายเรื่องสั้น มุมหนังสือเด็กและเยาวชน มุมวารสารและหนังสือพิมพ์ มุมนั่งอ่านหนังสือและพักผ่อนตามสบาย และมุมอาเซียนเป็นต้น โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สี่ รู้ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม รู้ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่กำหนด องค์ประกอบที่ห้า ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬจัดทำแบบสอบถามในรูป Google Form พบว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการมีความพึงพอใจด้านต่างๆ อยู่ในระดับดีมาก องค์ประกอบที่หก การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬร่วมจัดนิทรรศการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เนื่องในวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่เจ็ด จุดเด่นและความสำเร็จ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬจัดทำกิจกรรมและสื่อส่งเสริมการอ่านที่มีความทันสมัย มีความเหมาะสม ทุกเพศทุกวัย โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่าน กลุ่มภูธานี ได้รับรางวัลการคัดเลือกการปฏิบัติงานสกลดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลยอดเยี่ยมประเภทบรรณารักษ์ สาม ได้รับการคัดเลือกเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น